เราเนี่ยเนี่ยมาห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 าเอา
อ๋อนี่ได้อยู่
จริงเลยนะ
หอม อันของยายน้ำหอมเด้นี่
โอ้เมื่อยเติบพี่น้องพุ่นเบิ่งรูปกองเอเล่ บ่ต้องหาแนวปูยากนี่ นี่เรียบร้อยแนวปู
อันนี้สอบปุ๋ยอันนี้
ก็สิบ่ตัดนี่เวลาเขาแกะมัน
ตัดไกลๆตัวห้ามเขาตัดผีเพื่อผี ไม่ได้ไปตัดเอาเงามันคักได้ผีแต่เออผีลองมึงยินว่างผีเราตัดรูดไว้ก่อน
เดี๋ยว
มึงกูสิย่ำให้
บ่ ยังว่าคอยเฮ็ดคอยทำ
สิบ่มือติ เขาเฮ็ดแมงกูหมา ว่าเชียงราชูมือ
โอ้ยบักพร้าวเขาจะแล่นหนี้
ค่อยปลอม
งามเป็นของงามแล้วแต่ว่าจะไทยบ่บุติ มามาเมื่อยแล้ว ขาอ้วมมันออกได้เดี๋ยวนี้ โอ้ยปวดขี้ดินซะเนาะ
มึงเอาเอาเอาน้ำมาปู
นี่เด้ปูแล้วเด้ขาอ้วมมันนี่แหละปู เฮ็ดแก้วผมมาติ
เออเจียวผมมา เจียวผมเอาถ้วยนั่น
แก้วขมกับแก้วส้มบ่
เดี๋ยวกินกัน
เดี๋ยว เรากินกันเลย
นี่ขาอ้วมมันนี่สีกออก
เอาแล้วก็เอา เอานี่ออกแล้วก็เอาอัศจรรย์นี่กรูดออกครับเดี๋ยวแต่นี่มึงไปเฮ็ดง่ายบัดเนี่ย มึงกูเอานอกปากมึงเห็นไหม อย่าเฝ้าเฮ็ดมึงอย่าเฝ้าเฮ็ดมันสิขาดแล้วเนี่ยเอาเอาพี่กินไป หอมหรอข้าวหอมหอม
อืมหวาน หวานเจี๊ยบเลยว่ะ
เสียดายไปเว้ย
หวานหวาน
ปามว่างเขาตัดปามมันโอ้ย
นั่นเห็นบ่
นั่งกินเนี่ยเป็นชั่วโมง
เห็นบ่พี่น้องกินได้อยู่ดิ
หอม
ปากกินได้
อุ้ยคือสวยแท้
โอ้ยปามเขาแจกกันเบิดวัด
บ่เชื่อบ่
หวานเลยว่ะ
อย่างเราเอาพระขึ้นก่อน
มาขั้นโปรตีน
คันพระสันสันรอบ
เนาะ
บัว
เศร้าแล้ว
งามบ่
อ่า หวานหวานหวาน
มีฝานมีบางมาฝานเอามันจะได้
พูดอ่ะ โอ้ โอ้พี่น้องโอ้กินได้ได้ดิกินได้กินได้ เนี่ย อืม
เอาไปลวกกินกระปนรถเอาไปลวกกินกระปน
อืม
นี่น่ะบ่เออ
อืม
เอาอีนี้เอาไปลวกกินกระปน
อืม อืม ใช่ไหม
มันไว้เดี๋ยวหอนมันขึ้น
โอ้
อืม
ขนาดใบได้นี่
ครับมันก็มัน
เอาเปลือกมันห้องไว้อยู่เด้อนี่บ่เป็นเส้นเป็นเส้นนี่สิบ่ ปูดแมนนี่แต่ไปอันนี้สีม่วงงามขนาดว่ะ
โอ้มันหมองมันกินอยู่ใส่มือมึงจับอีได้รถมันบ่ได้อยู่นั่นเด้
ดีอยู่ดิ
พูนฮอดพูนฮอดปูมือมึงสิ
ปาดบ่
มึง มึงเริ่มตัวนี้ว่า
เออนี่แกะตัวนี้ออกอีก
บ่มันมีเริ่มเปียกตัวนี้ออกนี่หมองแข็งๆนี่เริ่มออกเริ่มออกมึงเห็นบ่เลยแกนนั่งมันน่ะ
เออ มันกินยังบ่ทันได้ <laughs> เฮ็ดเที่ยงเห็นอย่างเดียวเด้เด้ พูดอ่ะ
หมูนี่สั้นมันนี่สั้นแข็งมันนี่นี่ตัวนี้
เขากวดออกเขาบอกมึงกูอยู่ทางแยกเข้าไปป่าป่าหน้าบ้านเขาจะลมลงลมลงบอกมึงกูไปเอาโอ้ย พอดีปฐมอย่างว่า
คั่วยอดพร้าวว่ามันคั่วงัวคั่วหมูพี่น้องเอ
ก็จะได้ไป้เอาหันทมอย่างว่าบุญบ้านพอดีเขาก็เลย
ย เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
พากันไปเอาเลื่อยเครื่องไปแดกเอาแดกเอาแดกเอาเอาแต่ใส่มันมา
เฮ็ดบ่เป็นก็จังซี่ล่ะ ผู้เพิ่นชำนาญเพิ่นก็จั่วจั่วจั่วเอาเนาะอยู่ในโทรทัศน์เนาะจั่วจั่ว
มันหลายคนเนาะ บ่มันเขาบุญบ้านพอดีเนาะมันหลายคนดูทางเอาตัวสิบกว่าคน
กินได้บ่ล่ะคะ
รถกระบะสองคันเต็มรถมุกูเนาะไปเอานอป่ามซื่อๆมันคิดเบิ่งเลย มันมาสิเหลือ นอป่าหวานหวานนายกินแล้วบอกเลยหวานครับหวานหวานมาได้ก็เลย
กินได้ล่ะบ่ มันกินบ่ได้
อืมอืม
เออหวานครับหวานเป็น นั่งกินเบิดกับคุกกับคุก
<laughs> กินได้บ่ กินบ่ได้พี่น้องมันแข็งเนาะ
วิหลี เดี๋ยวมานากันเดี๋ยวเขาบอกคันเขาเอาถิ่มเลยเขากูเห็นเขาขวดถิ่มภาพเขา
มึงเบิ่งท้องดู <laughs> ยังยังมันแข็ง มากินบัดนี้บัว
โอ้
มันจะกินเขาบ่ได้มันอืด
บ่
มันอืดไว้เห็นได้เนี่ยมันอันนั้นื
อ ม
มันอืดเร็ว
อุ๊ย
เนี่ยมองแซ่บ
เร็วก็น้องไม่
ใจ
อันสุดท้ายแล้วเด้อนี่
มองแซ่บเด้นี่ อันมือดำพี่น้องเอ้ยพุ่นละ บ่เกี่ยวกันเนาะ เอาอันนี้ มันมือให้ตีนบ่
มือน้ำมันเครื่อง
พากันซ่อมรถหัวกันแล้วอันนี้เดี๋ยวนี้
รถแมว
ฮะ มือดำเนี่ยน้ำมันเครื่องซ่อมรถหัวกันแล้ว ขอขอยอดมะพร้าวน้ำคุณยายมาโอ้ยทางในให้งามเนาะ
อืม อื
ภาคแล้วไปสอบรถเมีย
ม
งามพี่น้องงามงาม ซ่อมรถเจ้าของนี่ล่ะโอ้
โอ้ย หักออกแต่
อุ๊
ย
ย
โกงก็
เอาไว้เนี่ย มันได้เบิดเนี่ยน่ะ
โอ้เป็นตา
มันได้แบบนี้เนาะ
หวานฝานฝานมัน
เอาเดี๋ยวให้บูกิน
โอ้ยแล้วได้ตัว ยังว่าท้องอืดท้องอือเจ้า
อืม อืม
เจ้าหล่นเถอะนะ
เด็กก็ชอบยำหนังวัวโอ้หนัง
นี่มาว่าเถอะ
เด็กก็กี้หนังวัว
หาแนวมาใส่แม่
บ่มีไผอยากกินเนาะ
โอ้ใส่ไว้ไปแกงไปผัดแล้วเนาะ
พู้นเด้ถุงอยู่ในอั่นหน้ารถ
ไปไม่เท่ามันมีแต่ใส่เด้อน้ำมันนี่ บุ้ยอันนั้นมันหัวขวมัน
เออ ของผัวมันน่ะ
รถคนบึงกาฬแล้วอู้ย
ถึงน้ำฮ้อนแล้ววอนไว้ช่วย
ปั่นกันผู้ละตอนละตอนไปกินเบิดซะบ่
นี่สิปั่นเนี่ยมันยังเถียงลงหมอ
บักเอกก็สิมาเอาแหมเว้าบาปเคลียร์ขึ้นมาพี่แหน่แล้วสิตกขี้ดิน
มึงก็ซอยก้านใบอันนี้ซอยที่ลุงใหญ่ไปมันมาหอกไอเดียมันหลด
เอาเอา
นั่นเหรอมันจะบ่ได้เรื่อง
เอาสองคมฝานฝานฝานไปเลยดิฝานฝานฝานแล้วก็ค่อยแกะตัวนี้ไปฝานฝานฝานไปเลยก่อน
มา ไว้ปั่นกันอยู่แหม
เอาก็หามีสองคมมาฝาน
ไปสองคมมาแต่ไสเดี๋ยวนี้
บอกเรามีแหลมแท่งผ้าเครื่องเลยมันกินบ่วนดอกมันเฮาอ่ะนะมันรอด
เนี่ย
หวานอ่ะ พูดอ่ะ
เอาละตอกออกห่างเลย
โหลงหน
บดีสแต็กเข้าเลย
จับขี้หมาป้อนเข้าปากเนี่ย <laughs> ไม่ได้กินฮอดเขายังมา
มาเด้อมาเด้อ
ตัวนี้ก็ผ้าอีก
มันสิบ่ได้สแต็กเข้ามันมันสิยิงมึงยิงก่อนนี่นี่ฮาเนี่ยบ่ได้เอิ้นมึงไปนะ
เอ้
เออ
ย
อันนี้ก็แม่นนี่
อันนี้เฮ็ดจั่งใดซั้น ผ่าสี่มุมเลยบ่หรือจั่งใด
อืมพา พา